สวัสดีครับกับผมนายติมสายกลัวนะครับ วันนี้ผมก็ได้อยู่ที่ศูนย์อาหารที่บิ๊กซีลพบุรีนะครับ นี่พอดีมาแวะทานอาหารกลางวันที่นี่นะครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิว Samsung Galaxy J2 Prime นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ โอเคเราจะมารีวิวกันเลย สักครู่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยากหน่อย นี่ก็คือ Samsung Galaxy J2 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ดูดีไซน์ช่างสวยงามซะเหลือเกินนะ เมื่อเทียบกับเวอร์ชันที่แล้วนะครับ โอเค เราจะออกมาดูกันเลย ครับ นี่นะครับ หน้าจอกว้างขนาด 5 นิ้วนะครับ แต่หน้าจออาจจะเล็กนะเมื่อเทียบกับขนาดมือของผม นะครับ หน้าจอชัดนะครับ เราจะมารีวิวกล้องถ่ายรูปกันก่อนเลย โดยที่กล้องหลังจะมีความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แต่ดูไปดูมามันคล้ายๆกับ 12 ล้านพิกเซลเลย ครับ แล้วเราจะมาดูที่กล้องหน้านะครับ กล้องหน้าความละเอียดจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ เซลฟี่ได้สบายๆ เดี๋ยวหน้าคนถ่ายไว้ให้ดูที่หลังนะฮะ ครับ ดีไซน์สวยมากครับ รองรับ 4G นะครับ รุ่นนี้ มีแฟลชพร้อมนะครับ กล้องทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง กล้องหน้าก็มีแฟลชนะครับ ส่วนกล้องหลังก็มีนะฮะ เป็นมือถือ 4G ครับ เราจะมาดูกันว่าข้างในกล่องมันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เอามาดูกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานครับ ด้านนี้ก็จะเป็น สาย USB นะครับ สามารถไปเสียบต่อกับคอมหรือ power bank ได้นะครับ ส่วนนี้คือ หูฟังนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ชอบใช้มากเลยนะครับ นี่ก็คืออะไรเอ่ย นี่ก็คือเต้าเสียบนะฮะ ต้องไปเสียบรวมกับสาย USB ก็จะแปลงร่างกลายเป็นสายชาร์จได้ทันทีนะครับผม โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พอดีตอนนี้ผมหิวมากยังไม่ได้กินข้าวเลย โอเค เราก็จะมารีวิวข้าวมันไก่กันต่อนะครับ อันนี้ ที่ศูนย์อาหารที่บิ๊กซี เขาขายจานละ 35-45 นะครับ ปริมาณก็ได้มาตรฐานนะครับ กินแล้วจุแน่นอน แวะมาทานกันได้นะครับ ที่ศูนย์อาหาร ครับ วันนี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม